ในขณะเดียวกันภาคเอกชนนะคะ บริษัทไวต้าเฮาส์จำกัดค่ะนำผู้สมัครมิสแกรนด์มอบผลิตภัณฑ์อาบน้ำให้แก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ดรณัฐเศรษฐ์ สัจจมโน ที่ปรึกษาด้านการตลาดบริษัทไวต้าเฮาส์จำกัด นำผู้สมัครมิสแกรนด์มอบผลิตภัณฑ์ BRE Shower Sheet ผลิตภัณฑ์ผ้าอาบน้ำโดยไม่ใช้น้ำและน้ำดื่ม ให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม เพื่อนำไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะดรณัฐเศรษฐ์ สัจจมโน ที่ปรึกษาด้านการตลาด บริษัทไวต้าเฮาส์จำกัด กล่าวว่า ตามที่สถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า มีสถิติการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในแต่ละจังหวัด ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้น แต่ละพื้นที่ ซึ่งโรงพยาบาลสนามเป็นอีกสถานที่ที่มีความสำคัญ ช่วยให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า มากขึ้น เพราะสามารถดูแลผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการ แต่มีโอกาสแพร่เชื้อ และรักษาผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงเพื่อแยกผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไม่ให้สัมผัสกับคนปกติ ลดเสี่ยงจากการติดเชื้อ เพราะแยกผู้ป่วยทั่วไปกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไม่ให้ปะปนกัน และมีเตียงเพียงพอสำหรับผู้ป่วยอื่นๆ แยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนลดการแพร่เชื้อได้นั้น บริษัทไวต้าเฮาส์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้า หรือกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์ BRE Shower Sheet แต่เพียงผู้เดียว เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าอาบน้ำโดยไม่ใช้น้ำ ซึ่งการันตีผลิตภัณฑ์ด้วยรางวัล Thailand Green Design Award สองพันสิบแปด และรางวัล Seven Asia Pacific Elder Care Innovation Award สองพันสิบเก้า in Singapore โดยนายแพทย์บรรลือกองชัยเป็นผู้คิดค้นวิจัยผลิตภัณฑ์อาบน้ำโดยไม่ใช้น้ำ ได้เล็งเห็นความสำคัญของโรงพยาบาลสนาม ความสะดวกสบาย ด้านสาธารณูปโภคต่างๆ โดยเฉพาะการใช้ห้องน้ำที่ไม่เพียงพอ ถูกสุขอนาถูกสุขอนามัย ป้องกันเสี่ยงจากการติดเชื้อสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และบุคลากรสาธารณสุข แพทย์พยาบาลเป็นต้น ลดความเสี่ยงติดเชื้อเพื่อให้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ บริษัทไวต้าเฮาส์จำกัด จึงได้บริจาคผลิตภัณฑ์ BRE Shower Sheet เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าอาบน้ำโดยไม่ใช้น้ำ ให้กับโรงพยาบาลสนามจังหวัดมหาสารคาม คิดเป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาทค่ะ